สวัสดีค่ะผู้ที่ติดตามทุกคนนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามค่ะมีอะไรเราก็จะเอาสิ่งที่เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากกันจากแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะเราได้แนะนำไปว่า กินให้ปลอดภัยรู้ที่มาที่ไปของผู้ผลิตนะคะสำหรับญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่ จะมาแนะนำเนี่ยค่ะ ยอดของวาซาบิคือใบของวาซาบินะคะคือยอดของวาซาบิค่ะ เนี่ยนะคะ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าไม่ใช่แต่ผักอย่างเดียวนะคะที่บอกว่า คือที่มาที่ไปของผู้ผลิตว่าเรากินแบบปลอดภัยแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาไม่ว่าจะเป็นเนื้อไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะญี่ปุ่นเขาก็จะมีแบบนี้เหมือนกันถ้าสมมุติว่ามีอย่างนี้นะคะเนี่ยมีเบอร์มี number อย่างนี้ออกมานะคะ เนี่ยเราสามารถเช็คได้เลยค่ะว่าเรากินปลอดภัยรู้ที่มาที่ไปของผู้ผลิตนะคะ เนี่ยมันเป็นการกินที่แบบ เรานี่แบบรู้เลยว่าเรากินแล้วปลอดภัย แต่ยังไงก็มาถึงบ้านแล้วก็ต้องล้างอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนะคะอันนี้เป็นชิราสึ อาเกชิราสึนะคะเห็นไหมคะของญี่ปุ่นนะคะไม่ใช่แต่ผักอย่างเดียวใช่ไหมคะเขาก็จะมีเหมือนกันเขาก็จะมีโค้ดเหมือนกันใช่ไหมคะเนี่ยถ้าสมมติว่าเรากินเข้าไปใช่ไหมเราไม่ปลอดภัยหรือว่าเราเกิดอะไรขึ้นมาเราก็สามารถสแกนนี้ได้เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นชิราสึเป็นปลาเรามาทำ หัวผักกาดเราฝนหัวผักกาดเราก็โรยปลาชิราสึนี้ไปก็ใส่โซยูนะคะโอ้โห สุดยอดอย่างนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะนี่ก็ปลา นะ ใช่ไหมคะเขาก็จะมีเหมือนกันค่ะเนี่ยกินแบบปลอดภัยรู้ที่มาที่ไปของผู้ผลิตนะคะ เห็นไหมคะประเทศเขาเนาะ อยากให้ทุกคนนะเนาะได้กินของที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็ปลอดภัย เห็นไหมคะเขาจะมีหมดไม่ใช่แต่ผักอย่างเดียวนะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำไอ้ตัวนี้ค่ะไม่มีอะไรมากวันนี้อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆ ทุกคนนะคะได้รู้จัก ยอดของวาซาบิยอดของวาซาบินี่นะคะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นอาจจะไม่รู้จักเนาะว่ายอดของวาซาบิเนี่ยสามารถกินได้ไหมกินได้ค่ะกินได้นะคะเห็นไหมคะเนี่ย เขาจะไม่ออกไม่ขึ้นจมูกเหมือนวาซาบินะคะเขาจะไม่ขึ้นจมูกเหมือนวาซาบิแต่ตรงเนี้ยตรงรากตรงนี้ค่ะตรงเนี้ยตรงต้นตรงเนี้ยเขาจะออกเผ็ดนิดเดียวแค่นั้นเองเขาจะออกแค่เผ็ดเผ็ดนิดเดียวแค่นั้นเอง เนี่ยค่ะ เทมปุระอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยนะคะ วันนี้เรามาทำเทมปุระ ใบวาซาบิกันนะคะไหมทุกคนบางคนนะคะถ้าคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าคนที่รู้แล้วก็โอเคแต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยรู้ว่า วาซาบิ เดี๋ยวปีใหม่เนี่ยเราจะมีอะไรที่แบบว่า เยอะแยะเลยค่ะที่จะให้ดูนะคะวาซาบิสดเราไปเก็บมาจากไหนอะไรอย่างไงนะคะว่าจริงๆแล้วนะคะวาซาบิเนี่ย ที่เมืองไทยนี่มีปลูกนะคะ มีปลูกที่เมืองไทยด้วยแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้นะคะว่ายอดของวาซาบิเนี่ยใบของวาซาบิเนี่ยสามารถกินได้ค่ะ สามารถกินได้นะคะเห็นไหมคะ หรือจะกินแบบสดๆก็ได้นะคะ ไปตลาดผักนะคะที่สหกรณ์การเกษตรของญี่ปุ่นมาพอดีไปเจอพอดีนานๆจะเจอที เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาเด็ดมากมันก็จะไม่ดีสำหรับคนที่เขาทำวาซาบินะคะเพราะวาซาบิเนี่ยเขาต้องการที่น้ำสะอาดน้ำใสและสะอาดเท่านั้นหัววาซาบิถึงจะเผ็ด แล้วก็เป็นวาซาบิที่แท้จริง นะคะ เนี่ยค่ะ นะ ค่ะเรามาดูกันว่าวันนี้เรามาทำเทมปุระ ยอดของวาซาบิกันนะคะวันนี้มาแนะนำไอ้เจ้าเนี่ยยอดของวาซาบิถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะแต่สำหรับที่คนไม่รู้นะคะวันนี้เรามาช่วยกันทำเทมปุระยอดของวาซาบิกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเดี๋ยวมาทำกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้รู้จักกับยอดของวาซาบิกันแล้วนะคะเห็นไหมคะเราก็จะมาล้างนะคะมาล้างแล้วก็เราก็จะเอาใบที่เป็นใบแก่ ใบที่ติดอยู่ตรงนี้ที่แก่หน่อยนะคะเราก็จะเลือกออกนะคะแล้วก็จะใช้แต่ยอดแบบนี้นะคะใช้แต่ยอดแบบนี้นะคะมาทำเทมปุระกันค่ะก็คือไม่มีอะไรนะคะ ก็อยากจะแนะนำแค่นั้นว่าคือยอดของวาซาบิเนี่ยเราก็สามารถกินได้บางคนที่ไม่รู้จักใช่ไหมคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำค่ะไอ้เจ้าเนี่ยแป้งทำเทมปุระนะคะ แป้งทำเทมปุระแล้วก็เทมปุระของญี่ปุ่นนี่เขาจะใส่ไข่ด้วยนะคะ ใส่ไข่ค่ะ เราก็มากะทำกันแบบง่ายๆนะคะ ขั้นแรก ขอแนะนำให้ตอกไข่ก่อนนะคะ ตอกไข่ผสมน้ำ เราก็กะเอาค่ะ เทมปุระนี่ทำง่ายที่สุดในญี่ปุ่น ทำง่ายที่สุด ง่ายที่สุดใน3โลก <laughs> นะคะเราก็จะมาต่อไข่ตีไข่อย่างนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่แป้ง บางคนใส่แป้งก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็มาตอกไข่ใส่ มันก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะคน แล้วบางคนก็คิดนะคะว่า เราต้องคน จนแป้งเนี้ยจนแป้งที่เราใส่นี่คะว่าแบบให้มันแตกให้มันแตกมันไม่จำเป็นค่ะ เราก็กะดูนะคะว่า ไม่ต้องข้นมากเกินไปนะคะ เราไม่ต้องข้นมากเกินไปค่ะ เนี่ยก็ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าบอกแล้วใช่ไหมคะทุกครั้งที่ทำกับข้าวนะคะว่า มันไม่มีขีดจำกัดในการที่เราจะต้องมามีค่ะเป็นหลักเป็นวิชาการนะคะเราต้องตวงแค่กี่ช้อนกี่ช้อนชากี่อะไรใช่ไหมคะมันก็มีเหมือนกัน แต่นี่ทำมาเนี่ยเราทำมาใช่ไหมคะเราก็สามารถกะได้เนี่ยกะประมาณนี้ค่ะพอเราหยดได้อย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ยหยดถ้ามันติ้ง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 มากอย่างเงี้ยหน่อยใช่ไหมแสดงว่ามันใสอยู่ ง่ายๆค่ะพิสูจน์แบบง่ายๆ เราก็เติมแป้งเข้าไปอีก เนี่ยค่ะ นี่เมื่อกี้มันติ๋งติ๋งติ๋งไปหน่อยใช่ไหมคะแต่เนี่ยจะหยดช้าหน่อย เนี่ยค่ะหยดช้าหน่อย แล้วแป้งที่เราตีนี้นะคะไอ้ที่มันเป็นก้อนๆอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยบางคนนะคะนี่ง่ายๆนะคะทำเทมปุระแบบอร่อยแบบง่ายๆนะคะ บางคนใช่ไหมก็โอ๊ยก้อนเล็กๆนี่เราก็ต้อง มาแทะมาอุ๊ย แบบคือต้องมาละลายให้มันออกหมดเลยนะเนี่ยไม่เป็นไรค่ะ ไอ้ก้อนที่มันที่ไม่ละลายหมดเนี่ยมันจะทำให้ความกรอบมันจะทำให้กรอบ อันนี้เคล็ดลับ อันนี้เรื่องจริงค่ะ เราก็มันแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ เราก็จะใส่เกลือไปแค่นี้ ค่ะเห็นไหมพอเราคนเข้าไปใช่ไหมคะ ก็จะหยด ขนาดนี้ค่ะกำลังพอดีจะได้เทมปุระที่อร่อย เดี๋ยวเราก็มาดูตอนวิธีทอดกันนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาทอดกันนะคะ เราจะทอดเทมปุระได้ตอนไหน ง่ายๆค่ะแค่เราเช็คแค่นี้นะคะเนี่ยหยอดลงไปนะคะ ค่ะ เราเช็คดูแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะทอดได้ตอนไหนโอเคตอนนี้เราทอดเทมปุระได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยยอดของวาซาบินะคะอุ้ยน่ากินจังเลยนะคะนี่กินสดๆก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆ เนี่ยค่ะ นะคะจะให้ดูตอนทอดค่ะ สี่เนาะ เอ้า เห็นไหมคะ ไฟอย่าร้อนมากนะคะ อย่าร้อนมาก อย่าอ่อนมาก ปานกลาง ไฟประมาณปานกลางค่ะ หม้อนี้นะคะ ร้อนค่ะ เป็นหม้อ ทอดเทมปุระของญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นหม้อแบบนี้ นี่คือหม้อทอดเทมปุระ โอ้ น่าอร่อยมาก เนี่ยค่ะ วันนี้นะคะ ก็เห็นยอดของวาซาบิหรือใบของวาซาบินะคะ ก็ คิดว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ ก็เลยมาแนะนำให้รู้จัก การที่เราแนะนำนี่นะคะ มันมีอาหารญี่ปุ่นที่เขาทำกันกินแบบหลายอย่างค่ะ สำหรับ ยอดของวาซาบิเนี่ย แต่วันนี้แบบจะมาทำมาแบบแนะนำเมนูง่ายๆ ก็คือเทมปุระเนี่ยค่ะ ค่ะ เราก็จะทอดสักประมาณหนึ่งนะคะ น่ากินไหมคะ ง่ายๆค่ะ ง่ายๆ มาแนะนำกัน มาพูดมาคุยกันนะคะ เห็นอะไรที่บ้านเราไม่มีนะ เราก็เอามาแชร์กัน เผื่อถ้าคนที่รู้แล้ว ถ้าคนที่เคยเห็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไม่ต้องดูค่ะ สำหรับคนที่ไม่เคยว่า ยอดวาซาบินะ มันเป็นยอดแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ ใช่ไหมคะ สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นก็ โอเคค่ะ เรามาดูกัน แต่สำหรับคนที่เคยเจอเคยเห็นแล้วก็ไม่ว่ากันนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ประมาณเหลืองขนาดนี้ค่ะ เราจะไม่ใช้เหลือง เราจะไม่เหลืองมากนะคะ จะไม่สุกมากแล้วจะไม่เหลืองมาก เนี่ยค่ะ น่ากินไหมคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆใช่ไหม เห็นไหมคะ อุ้ย น่าอร่อยมากเลย เราก็ทอดต่อไปค่ะ นะคะ เทมปุระกรอบๆค่ะ ที่เราจะจิ้มนะคะ เกลือผสมกับ โนริ สาหร่ายบ้านเรานะคะโนริบ้านเราเรียกสาหร่ายนะคะ แต่เป็นสาหร่ายผงค่ะ จะเป็นสาหร่ายผงแบบนี้นะคะ ผสมกันกับเกลือค่ะกลิ่นของสาหร่ายนี่นะคะเขาจะหอมนวล แบบบอกไม่ถูกค่ะ อร่อย แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณที่ติดตามค่ะ มีอะไรที่ แปลกๆใหม่ๆ ที่เมืองไทยเราไม่มีกันนะคะ <laughs> ก็จะ พยายามนะคะหามาให้ดูกันค่ะ แต่สำหรับคนที่รู้แล้วนะคะว่า สำหรับคนที่รู้แล้วนะคะก็ไม่ว่ากันค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้นะคะ เราก็ จะนำมาพูดมาคุยกัน มาให้ดูมาให้รู้กันนะคะ ความรู้มันเปิดกว้างค่ะ มันไม่แคบนะคะ เปิดใจให้กว้าง รับรู้สิ่งที่แปลกใหม่ที่เราไม่รู้กันค่ะ แต่สำหรับคนที่รู้แล้วก็โอเคไม่ว่ากันค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ